สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ถูกใจไม่ถูกใจเข้ามาชมเป็นเพื่อนกันได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ทุกท่านมีคลิปใหม่ลงทุกวันค่ะมาแนะนำให้ชมกัน ถ้าถูกใจมีเบอร์ผู้ขายของแต่ละคันใส่ไว้ใต้คลิปนั้นๆด้วยนะคะ ติดต่อนัดดูรถด้วยตนเองได้เลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะแอดมินนำเสนอให้ชมกับเป็นรถกระบะตอนเดียว สามารถนำไปประกอบอาชีพบรรทุกขนของใส่คอกกันหน่อยใช้งานได้เลยนะคะทุกท่าน สีสันมีตำหนิบ้างบางจุดค่ะเน้นไปตามสภาพนี้นะคะ กับรถกระบะ Toyota Revo ปี 2015 เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc ค่ะ สดผ่อนได้หมดเลยนะคะทุกท่านในราคา 209,000 บาท นำไปประกอบอาชีพกันสบายๆนะคะ เครื่องยนต์ประหยัดแม้วิ่งทางไกลก็ยังประหยัดค่ะทุกท่าน เครื่อง 2,500 cc นะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น น็อตไม่ขยับ หน้าเดิม หลังเดิม LR อยู่ครบค่ะ รถไม่มีชนหนักนะคะ เป็นรถมือ 2 เกียร์ธรรมดา ภายในเบาะหนัง สีเดิมๆ คัสซีสวย เอกสารมีครบค่ะ 209,000 บาทนะคะ Toyota Revo ตอนเดียวปี 2015 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ รถอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สดผ่อนได้หมดนะคะ ทักไปคุยเพิ่มเติมเพื่อคุยรายละเอียดและขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็ตาม เน้นเดินทางไปดูก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ